ค่ะก็จริงค่ะ คือมันมันดูเกินจริงอะแต่ก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงค่ะไม่รู้จะโกหกทำไมเหมือนเพื่อนต่างประเทศที่เราก็เพิ่งรู้จักกัน
อย่าง อย่าง
แล้วก็มีแลก contact สมัยนี้มันก็แบบเหมือนค่อนข้างเป็นเรื่องปกติอะค่ะ
ไปขอพรพระแม่แม่รัศมี
ไปมูพระแม่เออ
คือเบลก็มีเคยไปไหว้อะไรอย่างนี้ แต่เอาจริงๆนะก็ไม่รู้ว่าแบบมันเกี่ยวหรือเปล่าหรืออะไร แล้วก็ <laughs> เสร็จปุ๊บก็ไปขอบคุณ ไอโทรพระแม่ลักษมีขอเรตติ้งสองหลัก เรตติ้ง ขอเรตติ้ง ก็ขอความรักที่ดี ขอให้เป็นแบบคนดี ก็พอ ไม่ได้มีแบบภาพลักษณ์ภายนอก เพราะว่าไม่ได้โฟกัสตรงนั้น ขอรวมๆ
หลังจากที่เคยออกปากขอพรความรักจากพระแม่ลักษมี จนกระทั่งวันนี้นางเอกสาวเบลล่าราณีแคมเปนถือว่าได้ความรักที่ดีสมปรารถนา เพราะตั้งแต่เปิดตัวเปิดใจรักครั้งใหม่กับไฮโซหนุ่มวิลชวิณ เจียรวนนท์ทายาทธุรกิจหมื่นล้าน ก็มีแต่เสียงชื่นชมว่าโปรไฟล์ดีเลิศ ทั้งหล่อทั้งรวย จนเป็นที่มาของคำซุบซิบว่าได้เกินปกนั่นเอง ทั้งนี้สาวเบลล่าเปิดใจอีกครั้งว่าจริงๆไม่ได้ตั้งใจขอพรพระแม่ แต่ก็กลับไปไหว้ขอบคุณแล้ว ส่วนกรณีที่ไปออกรายการสามแซบแล้วแฟนๆพากันตั้งคำถามความสัมพันธ์แรกพบที่สนามบินว่าจริงหรือที่นางเอกตัวท็อปเมืองไทยอย่างเบลล่าจะแลกคอนแทคไลน์กับผู้ชายที่เจอกันครั้งแรกนางเอกสาวจะตอบเรื่องนี้ว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
คนไม่เชื่อพี่เบลว่ามันเป็นพรหมลิขิตแบบนั้นจริงๆหรอ
อ๋อเหรอคะ <laughs> ค่ะก็จริงค่ะ คือเหมือนแบบมันมันมันดูเกินจริงอะเบลก็ไม่ไม่ได้รู้สึกแบบอยากจะออกมาเล่าหรืออะไรอะสักเท่าไหร่อยู่แล้วค่ะอืมแต่ก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงค่ะไม่รู้จะโกหกทำไม
อย่าง อย่าง detail คนบอกว่าขึ้นเครื่องบินคนเดียวจริงๆได้ใช่ไหมแบบเป็นนางเอกระดับซุปตาร์ขนาดนี้
ได้ได้ค่ะ
เดินทางคนเดียวบ่อยไหมพี่เบล
ก็อย่างที่บอกว่าอันนั้นเป็นครั้งแรกค่ะ ซึ่งก็เหมือนก็เป็นการปลดล็อก หลังจากนั้นก็มีการเดินทางคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ
การแลก contact อะไรอย่างนี้ด้วยอย่างเงี้ย
ก็หลายคนก็เชื่อว่าพี่เบลจะให้
คนก็รู้สึกว่า
contact จริงๆหรอจะให้ไลน์จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือเอาจริงๆแล้วเบลก็มีเหมือนเพื่อนต่างประเทศที่เราก็เพิ่งรู้จักกัน แล้วก็มีแลก contact แลกอะไรกันสมัยนี้มันก็แบบเหมือนค่อนข้างเป็นเรื่องปกติอะค่ะ เพราะว่าเรามีเหมือนเพื่อนได้หลายๆวงการ รู้จักคนได้แบบหลายๆรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วเราก็มั่นใจแล้วว่านี่มันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็จริงที่สุดที่เบลมีแล้ว
โอ้ยแน่นอนแน่นอนค่ะ
แต่คนยังติดใจตรงที่ว่าเราไปต่อนานต่อแถวนานไหมคะกับพระแม่ลักษมี
อืม
เบลมีวิธีแนะนำไหมว่าเรายังไงชูรูป
เออ
ผลดอกบัวไปทั้งบ่อหรือยังไง
เบลไม่เคยโชว์รูปค่ะ แต่ว่าก็เนี่ยแหละเหมือนแบบมีคนแนะนำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมค่ะ
อ่า
แต่คนยิ่งไม่เชื่อไปใหญ่หรือว่ามันเบลทำจริงเหรอ
นาน ทำอะไรนะ
หมายถึงไป
ไอ
ไปขอพร
ขอพระแม่แม่ลักษมีขอ
ไอโทเออ
ก็ปีที่แล้วที่มีสัมภาษณ์ไงแล้วเบลก็เลยเหมือนแบบพูดไปว่าเออเออก็ต่อคิวอยู่เหมือนกันยังไม่ได้คิวนะคะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหมือนการแบบพูดกันเล่น
พร แต่จริงๆไม่เล่นแต่จริงๆเบลไม่ได้ไปทำจริงๆใช่ไหม
ๆคือเบลก็มีเคยไปไหว้อะไรอย่างนี
พอ้ฟิลอีกไป
มีเบลก็มีค่ะก็มีแบบบางทีเพื่อนๆหรืออะไรหรือว่าเป็นเอ่อในแก๊ง ชวนไปอะไรอย่างเงี้ยเบลก็เคยไปอะค่ะ
แล้ว moment นั้นมันมันมันต้องถึงเวลาไหนมันถึงต้องแบบว่าต้องให้ท่านนิดนึงนะ
ช่วยแล้ว
ไม่เคยขอแบบอะไรอย่างนั้นค่ะ เพราะว่าเบลว่าส่วนตัวนะเป็นคนถ้าจะขอหรืออะไรอ่ะมักจะไม่ได้
อ่า
อ่าเราก็จะแบบโดยรวมซะมากกว่า
เราคือไม่ได้มีเจตนาที่จะไปตรงๆคือแบบเออมาส่วนใหญ่เพื่อนชวนไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไปด้วย
ใช่ใช่ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
ตอนไปหาพระแม่แล้วเราขออะไรไปหมายถึงอะ
แต่เอาจริงๆนะก็ไม่รู้ว่าแบบมันเกี่ยวหรือเปล่าหรืออะไรเราก็ <laughs> เสร็จปุ๊บก็ไปขอบคุณ
มันไปแก้บนเหรอ
<laughs> เออขอบคุณค่ะแต่ว่าไม่ทราบว่าอะไรแต่ก็ขอบคุณนะค
อ่า
แต่ก็ถือว่าที่ขอไปนี่ตรงปกนะคะตรงใช่ไหมตามที่ขอเลย
ะ คือมันไม่ได้มีปกไงคะตอนแรกอ่ะอืม
ก็แค่ขอแค่ความรักดีๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อ่ะปกไม่มีแต่สเปคมันเป็นยังไงตอนไปขอ
ไม่ได้ขออย่างนั้นด้วยแบบเป็นความเมตตาขอให้คนเอ็นดูในแบบทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเกินปก
<laughs> เหรอคะ
เออ
สันปก <laughs> ล้อเล่น